สวัสดีครับผมมาพบกับเฮียหน่อยให้ก็ครับ อยู่กับ เอช เค ศูนย์สี่ห้าครับโกเบครับ ควบคุม control โดยพ่อไม้ครับหรือว่าอาจารย์ไม้ของเรา วิ่ง ดินนะครับ งานเที่ยว บรรยากาศใกล้จะเย็นๆครับบรรยากาศกำลังดีครับ ไม่มีแดดครับตอนนี้ ตั้งรับโดยเดก้าร้อยเก้าห้า เครื่องหก เอช อี หนึ่ง ปั๊มสายครับ ขุดใกล้ๆทางเลยนะครับ ขุดติดถนนนะครับนะครับ ใกล้ถนนครับ ยังทำงานได้ดีเหมือนเดิมครับผมเจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้า อาจจะไม่ฟืดฟ้าแต่ก็ได้เรื่อยๆครับ โอ้ใกล้แล้วครับใกล้แล้วโอ้อย่าไหลนะครับรถครับ <laughs> อ่ะ เราพยายามไปใกล้รถครับเผื่อรถไหล ก็ดึงเบรกมือไว้อยู่นะครับ แล้วก็บางทีมันก็อาจจะไม่อยู่นะครับ เพราะว่ามันน่าจะ หลวมแล้วหรือเปล่าครับเขาเรียกหลวมหรือเปล่าครับถ้าเบรกมือไม่อยู่นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับผม <laughs> หากพูดผิดพลาดประการใดนะครับ อ่าเต็มแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมไปเอาล็อกกี้มาใส่ดินให้พ่อไม้ครับ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ